บ่จะเก็บว่าสุหมานี่แหม ว่า อันนี้ก็คือบ่ห้อยให้กันเนี่ย นั่นบ่เคยเล่นแต่ปานเด็กน้อยปานนั้นว่าสอนเด็กน้อยว่าบ่ต้องเล่นโทรศัพท์หลายมันบ่ดี เจ้าของกรรมคือบ่วางจังซี่ฮะ
เบิ่ง YouTube ข่อยอยู่ไหม
เบิ่งอีหยังบ่เคยเห็นเด้
ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นี่
อันยกตีนขึ้นให้ไหมเห็นบ่หมู่กวดนี่น่ะ ยกตีนใช่วะฮะ
เอาบอกให้ยกเด้
เดี๋ยวเด้อ มา โอ้ยก็บ่รู้จักเปิดเงินเปิดทางซอยเด้อ ข่อยกวดเจ้าก็ต้องถูกถูได้ไหม
โอ้ยเนาะ
มา เห็นบ่เปื้อนน่ะมีตาบ่นี่เบิ่งนี่
บ่ได้จมกินข้าวบ่แซ่บซั่นบ่
ว้าย ไว้หน่อยสิ่งกูก็ได้
อย่าเด้
สิเฮ็ดหยัง
อดบ่ได้เด้อ
ย่านจะบอก แบ๊ะ บ่ได้จะสิเฮ็ดหยัง
เออเฮ็ดหยังก็รู้
จะคลอดใส่ข่อยเด้ จะมีคลอดผู้เดียวบ่
อยู่ในกล้องกูทำท่าย่านซื่อๆเด้อ
เจ้าสิเฮ็ดหยัง หึ หยังสิหายานหยัง ฮะ
นอกบ่ได้ไทยกู เปียมึงลงเลย
โธ่มันส่งเก่งแท้ว่ะ ไม่เห็นมั้ย
เก่งบ่เก่งก็ของแท้นี่
ของแท้ยังโอ้โหมันขึ้นเสียงแล้ว
นี่แหละของแท้ เอาอยู่บ่
เอาไหมเอาไหม ยังขึ้นขึ้นเอาวะ
เอ๊ะ ของแท้บ่
อืมอย่าเลยยัง
โอ้ย
ยังมาขึ้นเสียงใส่ข่อยเด้อ
ของแท้บ่ เอาบ่
ขึ้นเสียง เอาแม่ แม่ โอ้มาขึ้นเสียงใส่ข่อยดิ มาส่งเก่งแท้มื้อนี้ นะ
เอ๊ะ
ส่งเก่งแท้ทำไม
ของแท้เว้ยวันนี้แสดงสดเลยวันนี้ มาดิมาดิ
อะไรแม่ล่ะ
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของนี้นะนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะแค่โคเทนะแค่เทสู้แต่ว่าฉันมองสะดุ
มาแม่ มาแม่ มาพี่มาพี่ยับ
แค่โคเทนะแค่เทสู้แต่บางฉันมองไม่อยู่แค่เท
กล้อง มาพี่พี่
โบเลยไทยนั้นหนักเต็งหนักโบเลยชนะโป่งเด้งของแท้โบเลยและของจริง
ยับแม่ยับมา แท้บ่ของแท้บ่
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ พวกของจริงพวกของแท้มึงต้องโดนสวนไหนกูแน่พวกทีมแท้พวกทีมแน่มึงต้องโดนตีทีมหนาของแท้ของแท้มึงก็ดูไว้พวกของแท้ของจริงมึงดูไว้ของจริงไม่เหล่ามึงก็ดูทั่วกูจะทีมหน้ามึงมึงจะมารั่ว คนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วกูดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกมากระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทกกระชอกแล้วกระชอกกระแทกกระโถกกระทากระโถกกระแทก ของแท้แท้หวานของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้หวานของแท้ของแท้แกนี่นะนะของแท้แท้หวานของแท้ของแท้หวาน
ไม่น่าเล่นเด็ อะ
ว้าย
เขาบอกเจ้ามาถูบ้านเนี่ย
พิษหาที่แตกดิ
เอ้าเรียกว่าท่านแล้วมันจะสิเต้นอยู่นี่กลอยู่นี่นะ
ของแท้เว้ย
นะของแท้สิ
เอ๊ะ
ของแท้มึงบอกกดบ้านนะ นะ โอ้เฮ็ดประเด็นมากเลย
เอาวะ
เอายัง ไปเอาไม้มาถูมันแล้วไหม
โอ้ยเขียนใครอะ
อ่ะกูจะคนน้ำสัมพอมดูเด้ ไปเอาไม้กวาดมาเอาไปเอาไม้มาถูเนี่ย ไม่บ่คิดจะช่วยกันเด้ เมื่อยเหรอ
เอาได้ละ
เอาไหม ขยันจะสูง ขยันจะสูงขยันจะอย่าอย่าสูงอย่าสูงอย่า เก่งเลยเนาะเก่งวะ
โอ้ย
เอา
จอน
เอา อย่าบอกไปแม่มาถู มึงอย่ามากวนนะ มึงเห็นไหมเนี่ย โอ้โห อย่าเลย มีติ่งผู้เดียวเด็ก ปีนนะแม่ไปแม่มาถู ไม่
ของแท้ว่ะของแท้ว่ะของแท้ของแท้ของ
มึงสิเล่นไปใส่สนะฮะ มึงเล่นไปยัง มาแม่ มากูจะเปรี้ยวปากเลย
ของแท้ว่ะ มึงเก็บเด้อ